ลัคนาราศีธนูเจ็ดเดือนนี้มีโชคลาภรวยเน้นๆก็ต้องบอกนะครับว่าโชคลาภนะไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคอย่างเดียวเสมอไปนะครับ ยังสื่อถึงการทำภารกิจ แล้วมีมุมที่จะสำเร็จสมหวังปังปุริเย่นำไปสู่ความเฮงและความรวยนะครับ แล้วดาวโชคลาภของคนลัคนาราศีธนูได้แก่ดาวศุกร์นั่นเองนะครับโภคสมบัติให้ทายสุขครับเงินเงินทองทองครับและทำเช่นไรครับก็ต้องทำตัวให้ยิ้มแย้มสดใสร่าเริง entertainment ดูสนุกสนานครับนี่แหละครับจะส่งเสริมให้มีโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับดาวศุกร์โคจรเฉลี่ยยี่สิบห้าวันต่อราศีนะครับเพราะฉะนั้นก็รวมๆแล้วได้ประมาณหกเดือนนั่นเองนะครับ แล้วก่อนไปฟังคำทำนายนะต้องบอกก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์นี้เป็นดาวจรนะครับเป็นภาพรวมถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับและที่สำคัญก็ต้องลงมือทำด้วยนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้นะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ อี พี นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูจะดีมากคือนำเวลาเกิดไปผูกดวงแล้วลัคนาสถิตธนูเนี่ยจะแม่นมากนะครับถ้าราศีจะแม่นรองลงมานะครับ นี่ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในปีนี้นะครับมันเริ่มกันที่ดาวศุกร์ที่สถิตราศีมีนครับ ก็สถิตมานานแล้วครับตั้งแต่สิบเก้ามีนาครับจะย้ายวันที่สิบสองเมษายนนี้แล้วนะครับดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนพันธุครับจะได้มาจากเลขบ้านเลขรถ หรือครอบครัวให้นะครับเพราะนั้นจะมีอะไรดีๆเกิดกับตรงนี้นะบางคนก็ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ได้เลขตรงนั้นไปเล่นเสี่ยงโชคก็ถูกได้อีกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั้นโชคลาภเนี่ยเราต้องโฟกัสไปทางบ้านรถ นะครับครอบครัวที่ดินอะไรต่างๆพวกนี้จะดีมากนะครับ ต่อมาครับ ดาวศุกร์จะไปสถิตราศีเมษครับวันที่สิบสองเมษายนไปแล้วนะครับถึงวันที่หก พฤษภาเลยนะครับตรงนี้เรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ปุตตะนั่นหมายถึงลูกบริวารคนอายุน้อยกว่าครับเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องรู้แล้วครับการ จะเสี่ยงโชคนะเราก็ต้องไปถามลูกเราว่าจะออกอะไรดีเราไปซื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไปเสี่ยงโชคกับคนที่ดูอ่อนกว่าวัยอ่อนกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยนะครับตรงนี้หรือฝากบริวารซื้อก็ได้นะแต่ตอนนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นปะเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เพียงครึ่งเดียวครับจะได้ไม่เยอะนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์ไปสถิตราศีเมถุนครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาครับถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนาครับตรงนี้เขาเรียกว่าดาวโชคลาภเล็งลัคนานะครับแต่ก็เป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเล่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนปัตตานินะครับลาภะปัตตานิเนี่ยได้มาจากแฟนคนรักหุ้นส่วนคู่ครองฝากแฟนซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้หรือได้จากลูกค้านะครับ แต่ที่ว่าเป็นศุกร์เจ็ดพินทุบาทคืออะไรต้องซิกแซกครับกับหน้ากับหลังหกเก้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับถึงจะมีมุมที่จะถูกนะครับตรงนี้เห็นไหมได้เทคนิคเนี้ยนำไปเล่นได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ดาวศุกร์สถิตราศีสิงห์ครับ ยี่สิบกรกฎาคมไปแล้วครับถึงวันที่สิบสี่เดือนสิงหานะครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่าดาวโชคลาภไปอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับเรียกว่าไปอยู่ไกลจากตัวเราเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นต้องไปเสี่ยงโชคที่แดนไกลครับนู่นเลยครับ อาจจะมีมุมต้องขับรถไปซื้อที่ไกลๆหน่อยนะครับจะดีนะครับหรือเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้หรือไปทำบุญได้เลยนะครับซื้อที่วัดอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าดาวเป็นดาวประจำตัวเรานะเป็นคนชอบธรรมะธรรมโมชอบทำบุญเข้าวัดเลยครับช่วงนั้นเราก็ไปซื้อที่วัดไปเสี่ยงโชคซื้อกับคนที่มีอายุดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยนะครับเห็นไหมเทคนิคนี้ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับรับรองจะมีโชคมีลาภมาแน่นอนนะครับ ต่อมาครับดาวศุกร์ไปสถิตราศีกันครับ นะครับวันที่สิบสี่เดือนสิงหาไปแล้วครับถึงวันที่แปดกันยาเลยนะครับ อันนี้นะครับไปสถิตอยู่ในเรือน กัมมะครับหรือเรือนการงานนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็บอกเลยนะครับว่า จะได้โชคลาภนะครับเน้นไปทางเรื่องการงานนะครับ ดูแล้วจะมีมุมแบบเออได้งานดีๆทำแล้วได้เงินอะไรอย่างนี้นะอาจจะต้องออกแรงนะครับแต่ถ้าถามเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็แนะนำนะครับซื้อที่ทำงานฝากเพื่อนที่ทำงานซื้ออะไรแบบนี้นะถึงจะมีมุมที่จะถูกแต่ก็ถูกก็ไม่เยอะนะครับเพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิดครับนิดแปลว่าน้อยต่ำต้อยไม่มีพลังครับ นะแล้วถ้าจะเล่นก็ต้องในซิกแซกนี่เห็นไหม กับหน้ากับหลังอะไรอย่างนี้นะหรือได้มาจากการแก้ปัญหา อ่านะครับหรือว่า ซื้อเนี่ยใกล้ๆน้ำหน่อยก็จะดีนะครับตรงนี้นะเพราะดาวศุกร์ไปอยู่ในบ้านดาวพุธเนี่ยพุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำครับเห็นไหมครับก็ฝากไว้เป็นเทคนิคในการ เล่นก็ได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีตุลแล้วนะครับวันที่แปดเดือนกันยานะถึงวันที่สาม เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับอันนี้ได้เป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับเรียกว่าได้เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับถ้าจะได้นะก็จากตัวเองแหละครับ ดาวศุกร์ก็คือซื้อที่ตลาดก็ได้นะดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับอาหารของกินไงตลาดจะมีของกินเยอะไปเสี่ยงแถวนั้นได้เลยนะครับก็จะมีมุมที่จะถูกและจะได้เยอะด้วยนะครับยิ่งพื้นดวงมีนะก็จะยิ่งได้นะครับเพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องดูพื้นดวงด้วยนะครับถ้าให้ดีนะว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับเหมาะกับการเสี่ยงหรือเปล่านะครับถ้าเป็นอริมรณะวินาศอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ให้เสี่ยงจะดีกว่านะครับ ต่อมายังไม่หมดนะครับดาวศุกร์สถิตราศีธนูครับวันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาถึงสามพฤศจิกายนเลยนะครับตรงนี้ เรียกว่า ดาวไปโชคลาภทับตัวเองไงครับเพราะฉะนั้นก็เลขตัวเองเลยครับวันเกิดเอ่ยเลขอายุเอ่ยครบรอบเอ่ยอะไรต่างๆเลขบัตรประชาชนเลขที่ใจเราบอกมาเนี่ยได้เลยนะครับตรงนี้และดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันมี เกมมีงานหรือมีอะไรที่ต้องแข่งขันเนี่ยเราลุยเลยนะครับเราสู้เลยนะครับเราจะมีมุมจะประสบความสำเร็จบางครั้งเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคลาภเสมอไปอาจจะหมายถึงการทำงานทำธุรกิจการแข่งขันและมีมุมจะประสบความสำเร็จนั่นเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับสุดท้ายแล้วครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดาวศุกร์ประสถิตราศีมังกรครับวันที่สามธันวาถึงสิ้นปีเลยนะครับ เรียกว่า เป็นลาภะกระดุมพระครับ ดาวโชคลาภอยู่ในเรือนการเงินอันนี้ชัดมาก เห็นไหมเพราะโชคลาภอยู่ในเรือนการเงินมันจะเป็นได้โชคลาภเงินเงินทองทองเหมาะกับการเสี่ยงโชคเป็นอย่างยิ่งเสี่ยงที่ไหนเสี่ยงใกล้ๆตัวเราไม่ต้องไปซื้อไกลแถวบ้านเราแถวที่เราอยู่แถวที่เราคุ้นเคยครับนี่มันอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับและที่สำคัญเทคนิคครับดาวศุกร์และตำแหน่งเป็นเทวีโชคเทวีคือผู้หญิงจะให้โชคครับเพราะนั้นเสี่ยงกับผู้หญิงนะครับจะดีกว่านะจะให้โชคแล้วไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์ก็ต้องแก่กว่าอะไรแบบนี้นะเพราะนั้นเป็นผู้หญิงสูงวัยให้โชคอันนี้ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้นะก็ให้ไว้นะครับเป็นแนวทางทั้งปีครับของการเสี่ยงโชคนะเพราะว่าเราเข้าใจครับว่ามีคนที่อยากมีโชคมีลาภนะครับอยากร่ำรวยเนี่ยให้ไว้เป็นแนวทางเทคนิคในการเล่นนะครับมาฟังกันได้ทั้งปีเลยฟังได้เยอะๆเลยนะครับตรงนี้และไปแชร์ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับตรงนี้ แต่ท่านใดที่ฟังแล้วนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะจะขึ้นเป็นรูปนี้ครับดีอย่างไรครับ ก็แน่นอนครับเหมือนมีเลขาส่วนตัวครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนบอกเทคนิคก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับเห็นไหมครับดีขนาดนี้กดติดตามได้เลยนะครับ และท่านใดที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับยินดีนะครับเพราะเราจะดูหมดเลยนะครับไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับ ศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่าสิบปีนะครับอย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับเหมือนคนป่วยครับถ้าเป็นระยะสามระยะสี่แล้วนะครับพอมาดูเนี่ยจะรักษายากครับรักษาไม่หายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะหนึ่งหรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับด้วยค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับคุณจะหาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ แอดไลน์นะครับเพิ่มไปที่ แอทไซน์ เกรทเทวา หกห้า ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะครับเป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับเราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา